ตอนที่เราอยู่ก็คือจุดนี้ แล้วก็จะไปสัน แม่นางพันธุรัตน์แล้วก็เราจะขึ้นไปที่อะไรเมรุนางพันธุรัตน์ กระจกนางพันธุรัตน์แล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
ใช่ เป็นช่องกระจกเห็นไหม
นี่บ่อชุบพระสังนะ โอเคครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟางพาทัวร์หรือฟางลั้นลานะทุกคนเราอยู่อุทยานเขานางพันธุรัตน์นะครับทุกคนวันนี้เราก็มาเที่ยวนะพักผ่อนเดี๋ยวพาไปดูด้านไหนว่ามีอะไรบ้างดีกว่าทุกคนเส้นทางศึกษาทางธรรมชาตินะครับ อันนี้เดี๋ยวพาไปดูว่า ข้างในจะสวยขนาดไหนไป นะครับทุกคน ก็คือแบบได้วิวธรรมชาติเลยอะไรนี้ ดูทุกคนธรรมชาติก็คือแบบสวยงามมาก ด้านหลังผมก็แบบเขาแบบใหญ่แล้วก็ ธรรมชาติก็คือสวยนะวิวก็ได้อยู่มาถ่ายรูปมาอะไรได้นะครับหรือว่ามาพักผ่อนมีที่กางเต็นท์ด้วยนะทุกคนที่นี่สามารถมากางเต็นท์ได้นะ แล้วก็แบบมาชมวิวธรรมชาติอะไรนี้เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ตรงนี้นะทุกคน ก็จะเป็นลานกางเต็นท์เลยก็ มากางเต็นท์ได้นะแบบตื่นมาแบบเจอเขาอะไรแบบนี้แล้วก็แบบเห็นพระอาทิตย์ขึ้น วิวสวยๆเลยด้านในก็สามารถแบบมาถ่ายรูปอันนี้ก็เส้นทางนะครับทุกคนก็จะ ตอนที่เราอยู่ก็คือจุดนี้ แล้วก็จะไปสัน แม่นางพันธุรัตน์แล้วก็เราจะขึ้นไปที่อะไรเมรุนางพันธุรัตน์ กระจกนางพันธุรัตน์แล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วนะ ไหวไหมเนะ <laughs> ไป let's go โอ้ย ก็ถึงที่พักแล้วนะทุกคน นี่ที่พัก นี่เป็นที่พักนะครับแล้วก็จะเจอ ศาลแม่นางพันธุรัตน์แล้วทุกคน ข้างบนก็ อากาศเย็นอยู่นะ อากาศก็คือแบบเย็นนะ ถ้าผมเดินมาน้อยเดียวทุกคนก็คือเหนื่อยแล้วอะ แต่ทางมันชันด้วยแหละทุกคนที่แบบว่าเดินเหนื่อย มาก็ประมาณนี้ ทางมันชันมันเลยทำให้เหนื่อยขึ้นไปอีก นู่นดูทางที่ผมต้องขึ้นไปข้างบน สวัสดีครับ โอ้โห นี่ก็แบบมุมสูงนะทุกคน นี่ ด้านมุมสูง นี่ก็เป็นจุดพักชมวิว เสียวว่ะ นี่ ไปต่อทุกคน สูงนะน้อง ใช่ไหม เท่าไหร่วะ สู้ไหม นี่ชมวิวแล้วนะช่องกระจกนางพันธุรัตน์
นี่ไง เป็นช่องกระจกเห็นไหม
อันนี้บนสุดเลยนะทุกคนก็แบบว่าเห็นวิว ด้านล่างแบบ ธรรมชาติ เห็นวิวด้านล่างธรรมชาตินะนี่เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันเป็นยังไงข้างล่าง มุมสูงก็สวยอยู่นะ ด้านบนแล้วก็มีทางนี้ทางหนึ่งแบบเห็น เขาเห็นอะไรทางนี้จะเป็นทางแบบเห็นทุ่งนาอะไรแบบนี้ด้านนู้น แล้วก็ ด้านนี้กระจกนางพันธุรัตน์นะก็จะเป็นช่องเหมือนแบบว่าช่องให้เห็นแบบทางภูเขาเลย เห็นภูเขาเห็นธรรมชาติ เราจะเดินไปชมทางนี้มั่งว่ามีอะไรมั่งนะทุกคน นี่ก็เป็นทางเดินเลย ทางเดินยาว สามารถเดินทางเส้นทางนี้ได้ นี่ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะทุกคนก็มีคนมากางเต็นท์ท่านดูแล้ว โอเคทุกคนมันก็จะมีทางแยกทางนี้ก็จะแบบเดินออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็ด้านนี้จะ ขึ้นไปก็จะเป็นลานเกิดแก้วนะครับแล้วก็บ่อชุบตัวพระสังจุดชมวิวคอกช้างแล้วก็จุดชมวิวทุ่งเศรษฐีนะทุกคนก็คือจะ เดินขึ้นเส้นทางนี้เลยเราทุกคนก็ไม่ไกลเกินใจอีกหน่อยเดียวลุยลุยต่อไป เส้นทางธรรมชาติ ขึ้นไปต่อ มีตัวแล้ว
จิ้งจก
อะไรเนี่ยอย่าส่งเสียงดังนะเดี๋ยวยักษ์ได้ยินไป
เหนื่อยวะ
นี่บ่อชุบพระสังนะ จะทางมันชันนะทุกคน ต้องเดินแบบระวังหน่อยเพราะว่าหินมัน อาจจะแหลมอะไรแบบนี้ โอ้ย ทุกคนว่าจะไม่ขึ้นไปแล้ว ทางนี้น่าจะไกลอยู่เพราะว่าทางมันชันด้วยอะไรด้วย และอย่างหนึ่งอุทยานนี้เขาปิดประมาณ5 โมงอะ ตอนนี้มัน 4 โมงจะครึ่งแล้วทุกคนผมกลัว ลงไม่ทันเดี๋ยวเพื่ออุทยานปิดแล้วเนี่ยมันมืดด้วย ว่าจะกลับแล้ว ดูทางเนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ไหวแล้วทุกคนเหนื่อยแล้วก็ใกล้มืดแล้ว ก็ สำหรับวันนี้ก็ชมวิวถือว่าโอเคนะทุกคนมาเที่ยวได้นะเขานางพันธุรัตน์นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย